ผม ราคาผักตลาดกลางขายส่งวันนี้ประจำวันที่ 20 เดือนพฤศจิกายน 2564 มีดังนี้นะ ราคาต้นหอมตลาดกลางขายส่งวันนี้ 50 ถึง 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักชีไทยตลาดกลางขายส่งวันนี้ 100 ถึง 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักชีลาวตลาดกลางขายส่งวันนี้ 30 ถึง 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักชีฝรั่งตลาดกลางขายส่งวันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบสะระแหน่ตลาดกลางขายส่งวันนี้ 80 ถึง 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกขี้หนูสวนตลาดกลางขายส่งวันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกจินดาเขียวตลาดกลางขายส่งวันนี้ 40 ถึง 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกจินดาแดงตลาดกลางขายส่งวันนี้ 30 ถึง 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกชี้ฟ้าแดงตลาดกลางขายส่งนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกมันตลาดกลางขายส่งนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม